สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาดูกันในหน้าหลักนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างก่อนเราทำภารกิจไปไหมมีภารกิจเยอะเลยนี่ ภารกิจเราทำเลยมีภารกิจก็คือ เล่นด่านให้ครบ 5 ด่าน แล้วก็มี ให้รับของรางวัล แล้วก็โอ้มีหลายอย่างมากดูโฆษณายังได้ของรางวัลเลย ตอนนี้ผมขอรับของรางวัลก่อนนะครับ เป็นเงิน 2,000 ครับผม นี่มา เดี๋ยวเรามาเล่นกันในด่านต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค เราเล่นด่านที่ 8 งั้นมา เราเริ่มเกมกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันและนี่ทำการเริ่มเลยด่านที่ 8 ด่านนี้ให้เราเล่นเองเลยครับผม โอเคมาคาตะวันทำการเพิ่มเลเวลครับ เป็นเลเวล 2 โอ้เหมือนว่ามีเกราะป้องกันด้วยแฮะ หลังจากนั้น เอ๊ะไอ้นั่นมัน ตัวอะไรนะไม่รู้แฮะ ตอนนี้ถั่วลันเตาเลยเพิ่งใช้ดีกว่าครับมา เราใช้แค่พวกนี้ก่อน ถั่วลันเตาเพิ่งใช้ถั่วลันเตานี้เป็นอาวุธ สำรอง ทำไมตรงนี้มีระเบิดกับน้ำแข็งแล้วก็วอลนัทอยู่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ซอมบี้ไฟมา อะไรนั่นน่ะ โอ้ย มันเผาไปแล้ว อ๋อ เหมือนที่คลิปก่อนที่เราทำแรกๆไปก็คือ เจ้าซอมบี้ที่ถือกบเพลิงเนี่ย มันแพ้น้ำแข็ง ถ้ามันโดนแช่แข็งปั๊บ ไฟมันดับไปเลย มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นการสอนที่ดีมาก นั่นตัวอะไรอ่ะ เอ้ย มันถือกระดูกมา เฮ้ย โอ้โห มันเฟก เฮ้ยกินวอลนัทกินวอลนัท โอ้โห มันกั้นทางหมดเลยไอตัวนี้ เหมือนว่าซอมบี้ตัวนี้มันทำ มันสร้างหลุมศพ โอ้โห นะแช่แข็งก่อนเลยครับ โอ้โห มาทำการใช้เจ้าตัวนี้เลย เจ้า มุมแมลงครับผม เอ้ยซอมบี้ไฟมา โอ้อย่างนี้เราแย่แล้ว อย่างนี้ผมก็วางไปทั่วแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าครั้งเนี้ยเริ่มเล่นยากแล้ว <laughs> เริ่มเล่นยากแล้ว โหพวกมันมากันขวักไขว่มาก มาใช้กระหล่ำปีนี่ทำ damage ไฟทีเดียวเลย ว้าวชนะแล้วครับ ตอนนี้เรามายันด่านไหน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราสามารถใช้ตัวละครได้ อ๋อ ผมว่าผมอยากลองใช้ดูอ่ะ เออ งั้นเราใช้ตัวอะไรดีอ่ะ ใช้เจ้ากบได้ไหมกบอย่าพึ่ง เออ กบดีกว่ามา ไอ้เจ้าหน้าตากบมาทำการดูโฆษณา ว้าวว้าวว้าวได้มาแล้ว เหมือนเจ้ากบนี้มันทำเหมือนว่าเจ้ากบนี้มีประเภท ดวงอาทิตย์ครับผม แบบประเภทดวงอาทิตย์น่าสนใจดีแฮะ เจ้ากบนี้เหมือนว่าจะเป็นตัวเขมือกนะครับผม เออ งั้นเรามาลองใช้กันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็สามารถฟื้นเจ้ากบได้แล้วมา เรามาวางตรงนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้มันทำอะไรได้เอ่ย เจ้ากบตัวนี้ เจ้ากบน่ารักตะมุตะมิ ไหนทำอะไรได้ โอ้โห เคี้ยวไปเลย ยำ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 โอ้นี่ไงมันทำ damage ไฟลงศพได้ นี่ขอกินแกไปด้วย นี่แช่แข็งไปเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ดีเลยครับ เจ้าตัวกบน้อย ถ้าเราใช้อาหารเสริมล่ะ เดี๋ยวเราให้มันมาเยอะดีกว่า นี่ทำ damage แบบไวๆมากเลยครับ อ๋อ พอมันเคี้ยวเสร็จปั๊บก็จะให้ดวงอาทิตย์แก่เรา ถือว่าเป็นการเคี้ยวที่ใช้เวลาน้อยมากที่สุดนะครับ อู้ อย่างนี้ดีเลย เอ้ย เราไม่ได้เอาบูมเมอแรงมาให้ผมไม่ได้สังเกตนะเนี่ย ไหนเราลองใช้อาหารเสริมงอบงอบหย่อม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  โหดวงอาทิตย์ให้เยอะมาก กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไป อร่อยไหมล่ะเพื่อน ลองกินเข้าไป เอาทำการ นี่แน่ทำการเพิ่ม โอ้โหโอ้โหโอ้โห สามารถกินเลยไหนก็ได้ มา กินไปเลย นี่แน่ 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 อู้สุดยอด เจ้าตัวกบ เราได้ตัวละครมาใหม่ เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะครับผม ตัวนี้มีชื่อว่า เหมือนจะเป็นตัวกินโลงศพมาตัวนี้ ชื่อ เกปปัตเตอร์ ชื่อเกปปัตเตอร์ กินหลุมศพอู้ราคาสูงนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านที่10ครับไหนดูดิ โอ้นี่ไงกินโลงศพมันยำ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 อร่อยน่าดูเลยฮะ มาเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าไปถึงด่านบอส ไม่รู้ว่าจะไปถึงด่านบอสหรือเปล่านะ ต้องเล่น ก่อน ต้องเล่นไปก่อน ครั้งนี้ก็เราก็ไม่กังวลเรื่อง การกำจัดหลุมศพแล้วนะครับผม เพราะว่าเรามีเจ้าตัวกินหลุมศพแล้ว โห มากันกวักไขว่มากพวกนี้ ไอตัวเอาดวงอาทิตย์ไปเนี่ย โอ้โห เอาไปอย่างเดียวเลยผมก็เลยกดไม่ทันเลยเมื่อกี้ ไอเจ้าตัวฟอมมอนหลุมศพมา โอ้โห มันป้องกันเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร เพราะเรามีเจ้าตัวกินโลงศพแล้วครับ นี่ทำ damage ใส่พวกมันเลย โอ้ ชนะแล้ว ได้เงินมาแล้วครับ โอ้โห ได้เงินเยอะมาก หุ่นยนต์เตือนอะไรเรา เหมือนว่าพวกเขาพยายามเตือนอะไรเรา เอ๊ะทำภารกิจ คืออะไรอะ ทำภารกิจ อะไรเหรอ อ๋อ ใช้ตัวที่เขากำหนดเอาไว้ใช่ไหม อ๋อ ใช้ตัวที่เขากำหนดเอาไว้ด่านที่11ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เรากำจัดได้แล้วครับ เอ้ย ได้ของรางวัลมาแล้ว โอ้ เหมือนเราทำภารกิจได้หนึ่งอย่างไง เดี๋ยวเรามารับดิ อู้ ได้เงินตั้ง 3,000 โอ้ ได้เพิ่มเลเวลแต่ตัวละครของเรา ข้ามีโฆษณาเยอะมากเลยเนี่ย ภาค2เนี่ย อ๋อ เฮ้ย เหมือนว่า เฮ้ย ทำไมหน้ารูปปั้นนั้นเหมือนหน้าลูเฟบ้ามาก สามารถใช้ตัวละครอื่นได้ ผมไม่ใช้นะครับ เพราะผมต้องเล่นด้วยตัวเอง ผมจะไม่ใช้ตัวละครอื่น ทำการอัพเลเวลโบนัสเพื่อ โอ้โห เหมือนมีพลังเพิ่มไหม โอเค เอาตัวนี้ด้วย เฮ้ยเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นมาเราให้วอลนัทกินเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเลือดเยอะค่อนข้างเยอะมาก โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแช่แข็งไปก่อนเห็นไหมครับเห็นไหมเพราะมันมีเกราะป้องกันด้วย เริ่มมากันแล้ว ทำการนี่แน่ ใช้อาหารเสริมเพิ่มเกราะเฮ้ยมันโผล่มาแล้ว แต่โดนเราจัดการเรียบร้อยแล้วชนะไปอีกครั้งครับโอ้เฮ้ยได้ของรางวัลเยอะมากเลยนะ คุยเงิน 3,000 โอ้โหเงินไหลมาเทมา เหมือนภารกิจนี้ไอ้นั่นเป็นฟลามเหรอฟลามหรืออะไรอะ เราไม่สามารถวางมันได้เพราะว่ามีฟลาม คืออย่าง ไหนมีหัวกลวยมีตัวกินดวงอาทิตย์แล้วก็มีพวกนี้เอา มาเอาพวกนี้ไปครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่สามารถวางได้ไหมอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหโอ้โหทำเป็นกลัวมันกลัวเราวางไม่ได้ครับผม เพราะมันติดแน่นไว้อยู่ไม่รู้เพราะอะไรนะ มันไม่ให้เราวาง วางระเบิดตรงนี้แหละ กดผิดเกือบแล้วเกือบไปฟื้นแล้วอู้ เราได้ผักกาดเป็นประเภทต่อสู้ โอ้โหผักกาดตัวนี้สามารถต่อยได้ เป็นนักมวยแฮะ ตอนนี้เหมือนว่าจะมี ตัวฟอมมอนลงศพแล้วก็มี ตัวไฟเกาะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวไฟโลงฝีโลงเป็นโลงแล้วก็ มีตัว อูฐด้วยอ่ะแล้วก็นี่เอานักมวยครับนักมวย ทำการ up level ไปเลเวล2เฮ้ย เราสามารถอัพได้อีกนี่อัพไปเลยโอ้เลเวล3เขานี่แหละ damage มาแน่ๆ โอเคไปเลเวล3แล้วแล้วก็เอาตัวกีลงศพ กับโบลีน โอเคนี่ด้วยวอลนัท เอาไปด้วยครับ นี่เห็นไหมเป็นนักมวยครับนี่ทำการต่อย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 เข้าไปต่อยเข้าไปนี่โอ้โหทำ damage ได้ดีเลยตัวนี้ เจ้าผักกาดเนี่ยนี่แน่มันชื่อว่าผักกาดนะครับทุกคน นี่ทำ damage ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อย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  โอ้ดีเลย แล้วก็พลังนี่ฟัดเข้าไปฟัดเข้าไป โอ้โหฟัดแบบไม่เกรงกลัวใครเลยครับ นี่ฟัดเข้าไปโอ้โห เฮ้ยใช้ดีนะเนี่ยใช้ดีนะ นี่ นี่ต่อยหัวกระเด็นไปเลย ได้เงินมาอีกแล้ว อ๋อต้นไม้ที่ถูกเป็น แบบนี้ครับผมที่มันเป็นเส้นตัวอันตรายเนี่ยก็คือห้ามให้ต้นไม้ตายเด็ดขาดเขาบอกเรา อ๋อก็คือปกป้องต้นไม้สามต้นนี้ห้ามไม่โดนกินหรือให้ตายเด็ดขาด อ๋อโอเคได้เลย ไม่ใช่ปัญหาครับ ไอตัวไฟกรอบมาแล้วมาทำการฟัดกันไปฟัดไปเลยฟัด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 นี่ทำการต่อยต่อเนื่องต่อยต่อเนื่องตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่แตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้วเอาฟัดไปเพิ่มนี่ โห มาครับทำการตุ๊ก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 นี่ เป็นไงล่ะทำการตุ๊ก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 โอเค โหสุดยอด ต่อไปเป็นด่านนี้ครับ โอ้โหเหมือนว่าจะมีเจ้าซัมบี้ถือคบเพลิงไฟแล้วก็มีซัมบี้ ซัมมอนลงศพโอ้นี่ไงเราสามารถ up level ถั่วลันเตาของเรา นี่พลังจะได้ damage เพิ่มขึ้น หลังจากนั้นเอาระเบิด แล้วก็ไอแช่แข็ง อันนี้ด้วยเอาอันนี้ตัวกินลงศพนักมวย โอเค เหมือนว่าเจ้าหัวกะละมังนั่นมาแล้ว การใช้นี่ส่งเสริมอาหาร โอ้พวกมันเริ่มมากันเยอะแล้วด้วย เฮ้ยเจ้าคบเพลิงมานี่ทำการแช่แข็งไปเลย พวกมันเริ่มมากันแล้ว ตอนนี้แหละลุยโลด ปับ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 หัวหลุดแล้วครับ ได้เงินมาอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนเราปลดล็อกได้แล้ว ปลดล็อกกระถางได้แล้ว นี่กดไปเลย ลูกไฟบ้ามา โอ้เราปลดล็อกกันแล้ว ให้เราปลูกต้นไม้เหรอ โอเคกดปลูกครับผม1ต้นโอ้ยได้ดอกดาวเรือง ทำการกดรดน้ำอะจิ๊บนี่ไม่เสียเงินเลย เขาบอกว่าอะไรนะให้เราลองซื้อปั๊บ โอ้โหเงินมหาศาล ได้เงิน500เหรอมาเราปลูกอีกครับ ปลูกเป็นดอกดาวเรืองเหมือนเดิม เวลาของมันมี7ชั่วโมงครับก็คือ การที่จะ drop ของให้ drop เงินให้เหรอเอ้ยนี่ไงผึ้ง ทำการเร่งเวลาโอ้โห ตอนนี้ก็มีเวลาแค่6ชั่วโมง44นาที โอเคอย่างนี้ก็ดีเลยครับ นี่เราก็มาอยู่กันในด่านที่17ต่อไปด่านที่17เราเล่นไปยันนู่นเลย เล่นไปถึงด่านบอสของเรานะครับผม ไหนเราลองรับของรางวัลอีกอ้อทำการรับทีเดียวเลยครับได้เพชรมาด้วย ได้เพชรครั้งแรกเลย ไหนเราดูสมุดฟรีเหมือนให้เรากดไปดู ดูฟรีก็ไม่มีตัวอะไรอัพมาใหม่นะ ให้เราไปอัพเลเวล เนี่ยผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว part หน้าเราผมก็จะมาต่อกันที่ด่านที่ 17 นะครับ แล้วก็ไปยันด่านบอสเลย ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ งั้นผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ